สวัสดีค่ะ พบกับรักจังนะคะ ที่ช่องทองรักมหาณทิติการ วันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่รักจังขึ้นหัวข้อว่าในคลิปนี้นะคะ รักจังขอทำคลิปนี้นะคะ ขึ้นหัวข้อคลิปว่ามีเรื่องเล่าบอกเก้าเล่าสิบค่ะ เป็นเรื่องแรกที่รักจังอยากจะบอกเล่าเรื่องราวนะคะทำเป็นคลิปสามนาทีนะคะ ไม่เกินนะคะ อ่า ก็ไม่รู้ว่าจะจบประมาณไหนนะคะ ก็อยากจะเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟังว่าอะไรรู้เปล่า <laughs> มีเหตุการณ์นะคะ และจังเองก็จริงๆอ่ะ ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านสวนแต่เดิมอยู่แล้วใช่ไหมคะ ไปใช้ชีวิตอยู่ที่กทม แล้วก็มีเหตุการณ์ให้กลับมาอยู่บ้านตัวเอง ก็คือสร้างบ้านตรงนี้ให้พ่อ แล้วก็มาอยู่บ้านสวนกับพ่อใช่ไหมคะ ตอนนี้อยู่สองคนกับพ่อดูแลพ่อไปนะคะ แล้วก็กำลังจะเกิดถึงว่าที่ที่นี่ก็จะเป็นบ้านสวนใช่ไหมคะ เพราะว่าปลูกบ้านไว้อยู่อยู่บนบริเวณพื้นที่ที่มีสวนอ่าพ่อก็ปลูกสวนไป ปลูกสวนของพ่อนั่นก็มีผัก แล้วจังก็ปลูกผลไม้ด้วย แล้วจังก็อยากจะมีผลไม้ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบทานผลไม้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็ปลูกผลไม้ไปก็หลายต้นอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะ มีทั้งรามูด มีทั้งฝรั่ง เป็นคนชอบทานฝรั่ง มีส้มโอ มีองุ่นก็ปลูกเอาไว้นะคะ เป็นองุ่นบราซิลนะคะ ปลูกไว้สองต้นนะคะ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้กินนะคะ แล้วก็ มีอะไรอีกคะทุกคน มีลำไยยังไม่ได้ลงนะคะ คือยังอยู่ในถุงค่ะทุกคนค่ะ มี มะปิง มะปิง มะปาง มะยงชิด อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะทุกคน ขออภัยถ้าเรียกไม่ถูกเนาะ มีนะคะ แล้วก็มี มีอะโวคาโด อะโวคาโดปลูกไว้สองต้น แต่ตอนนี้น้องเหลือต้นแล้วค่ะ แล้วก็มีมะม่วง มะม่วงมีหลายสายพันธุ์ด้วยกันเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็คือผลไม้ที่รักจังอยากจะปลูกเอาไว้ แล้วก็มีกล้วยด้วยนะคะ แต่กล้วยก็ยังไม่ได้ผลทานเท่าไหร่ เพราะว่าดูเหมือนจะเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ที่สวนรักจังไม่รู้เป็นที่ดินหรือหรือว่าอยู่ที่การปรุงดินหรืออยู่ที่การให้ปุ๋ยหรือเปล่า เพราะรักจังก็ไม่ได้ค่อยมีความรู้เรื่องนี้เนาะ พ่อก็มีหน้าที่ในการดูแลตรงนี้ไป อย่างที่บอกแล้วว่าคืออยาก เป็นลูกพ่อก็จริงนะคะ แล้วจริงๆแล้วจังก็เป็นคนชอบนะ เกี่ยวกับการทำสวน เกี่ยวกับการทำปลูกต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ แต่จริงๆเน้นไปทางไม้ประดับ เพราะรักจังชอบไม้ประดับอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ปลูกผักก็อยากจะปลูกนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ลงมือทำสักที <laughs> เรียนมารู้มาไม่ใช่เรียนรู้ศึกษามาสิอ่ะก็ก็ก็พอมีความรู้ว่าจะทำยังไงบ้างเกี่ยวกับการดูแลต้นไม้เนาะ แต่ก็ยังไม่ได้ลงมือทำจริงจังนะคะ ทีนี้เล่ามาถึงตรงนี้นะคะทุกคนค่ะ เมื่อมีต้นไม้เยอะแยะแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็พ่อก็ปลูกผักไว้ให้กินอีกหลายชนิดด้วยกันนะคะ ทีนี้ <laughs> เมื่อเรามีสวนมีผลไม้มีต้นไม้มีผักมีอะไรก็ต้องขาดน้ำไม่ได้ถูกไหมคะการดูแลต้นไม้พืชผักก็ต้องใช้น้ำถูกไหม <laughs> น้ำที่บ้านของรักจังก็เป็นใช้น้ำประปาของหมู่บ้านนะคะเขาก็จะจ่ายน้ำมาใช่ไหมคะแต่มีเหตุการณ์บ่อยมากที่ขาดน้ำเออไม่ใช่ที่ที่น้ำอ่ะไม่ไหลหยุดการจ่ายน้ำบ่อยมากค่ะทุกคนเป็นปัญหาตรงนี้มากเลยแต่ว่าตรงนั้นยังไม่ค่อยเท่าไหร่เขาก็จะหยุดจ่ายแค่วันเดียวแล้วก็อีกวันหนึ่งมาแต่เที่ยวนี้นานมากค่ะทุกคนค่ะสี่วันถึงห้าวันรักจังต้องทำไงทุกคนค่ะก็ต้องมีการหิ้วถังน้ำไปรดน้ำต้นไม้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดไม่หิ้วรดน้ำก็ ใส่ไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะน้ำไม่ไหลใช่ไหมคะแต่มันจะไหลเอาตอนกลางคืนแล้วจังก็ลองน้ำลองน้ำเอาไว้ใส่โอ่งค่ะทุกคนค่ะหลังจากนั้นมาเราก็หิ้วน้ำจากโอ่งเนี่ยไปรดทั่วสวนคิดดูเอาทุกคนค่ะน้ำไม่ไหลกลางคืนเอาไม่ใช่สิคะกลางวันไหลไม่แรงพอไหลเฉพาะกลางคืนนิดๆหน่อยๆรักจังก็ลองไว้ประมาณ สี่ถึงห้า วันถ้ารักจังจำไม่ผิดนะคะหิ้วน้ำอยู่ตรงเนี้ยประมาณ สี่ถึงห้า วันหลังจากนั้นมาทุกคนค่ะช่วงนั้นเราหิ้วถังน้ำก็รู้สึกอาการอะไรใดๆสิ้นใช่ไหมคะแต่พอหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจภายในสี่หรือห้าวันที่รักจังรดน้ำต้นไม้ตรงนั้นไปนะคะเอ่อก็จะทำให้มีอาการปวดตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะเขาเรียกว่า คือรักจังหิ้วหิ้วถังน้ำเป็นถังแบบว่าถังสีอะทุกคนนึกออกไหมคะถังสีมันก็จะใหญ่พอสมควรนะเอ่อจำไม่จำไม่ได้ว่ามันมันใหญ่แค่ไหนแต่ว่ารู้ว่าใหญ่อะค่ะทุกคนก็หิ้วถังนั้นแล้วก็หิ้วถังเล็กอีกอีกมือหนึ่งมือซ้ายหิ้วถังเล็กมือขวาหิ้วถังใหญ่แล้วก็แบบเนี้ยค่ะจนรดทั่วสวนหน้าสวนหลังสวนข้างสวนหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั่วสวนเลยค่ะใช้ระยะเวลาในการรดกว่าจะเสร็จก็หลายชั่วโมงนะคะทุกคนวันหนึ่งหิ้วเป็นหลายถังทุกคนอืมไม่ได้นับนะคะแต่รู้ว่าหลายถังขนาดรดรดด้วยสายยางทุกคนค่ะรักจังก็จะใช้ระยะระยะเวลาในการรดไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงในการรดน้ำต้นไม้นะคะแต่การหิ้วถังรดทั่วสวนทุกคนคิดดูเอาว่าเราจะต้องหิ้วสมมติว่ารักจังหิ้วหิ้วหิ้วทั้งสองชั่วโมงอ่ะคิดดูมันต้องใช้ระยะเวลาในการหิ้วกี่ถังกี่รอบในวันหนึ่งแต่ตอนนั้นคือยังไม่รู้สึกว่าตัวเองมีอาการปวดหลังจากนั้นมาเนี่ยค่ะทุกคนค่ะรักจังเพิ่งจะมาปวดระบมเอาไปเมื่อคืนนี้นะคะตอนนี้เป็นหนักมากจริงๆก็รักจังก็ทานยาแก้ปวดเนาะแล้วก็กินเอ่อทานยาสมุนไพรก็ค่อยยังชั่วแต่มาวันนี้ก็กลับมาปวดอีกแล้วค่ะทุกคนคือมันมันแค่ทุเลาแต่ว่ามันมาปวดหนักกับรักจังมาพูดมามาเปิดบ้านไลฟ์สดไปเนี่ยค่ะเพิ่ง หนักกว่าเดิมค่ะตอนแรกดีขึ้นแล้วเนาะดีขึ้นโดยที่แบบเอ่อเวลาเราพูดหรือหายใจแรกๆที่มันปวดหนักก็คือวันวันเมื่อคืนเนี่ยอันนั้นคือโอ้ยเลยนะคะทุกคนตอนนี้คือพูดยังไม่เท่าไหร่คือเบาลงแต่ว่าพอรักจังมาเปิดบ้านไลฟ์สดไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาปวดหนักขึ้นมากว่าเดิมค่ะทุกคนตอนนี้ยังปวดอยู่นะคะก็เลยกลายเป็นที่มาว่าเนี่ยค่ะเออหลังจากน้ำไม่ไหลค่ะก็ทำให้รักจังต้องหิ้วถังน้ำก็ทำให้ปวดเขาเรียกว่า มันจะเป็นเส้นประสาทเอเส้นทับเส้นประสาทหรือเปล่าก็เป็นเป็นห่วงตรงนี้เนาะมีเพื่อนหลายคนแนะนำให้กินยาคลายเส้นแล้วก็เออให้ให้บริหารยืดเหยียดอะไรประมาณนี้เนาะรักจังก็จะพยายามทำตามที่ทุกคนแนะนำมาก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะอันนี้คือกดตรงนี้เพราะว่ามันพูดไปก็ปวดอยู่นะคะทุกคนก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะรักจังก็จะดูแลรักษาให้หายไวๆนะคะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ทรมานมากค่ะทุกคนเพราะรักจังรู้ว่าถ้าเราปวดตรงนี้มันคือร่างกายเราเลยละขอบคุณเพื่อนนะคะบ๊ายบายคลิปนี้ยาวแล้วต้องขอบคุณเพื่อนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ